ต้มเป็ดยอดมะขามอ่อนนะคะ
Clear River
ค่ะวันนี้นะคะ เคียจะต้มโครงเป็ดใบมะขามอ่อนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เป็ดใบมะขามอ่อนนะคะ ก็มีเป็ดค่ะ โครงเป็ดนะคะ น้ำปลาร้าพัชระเคียเอง ผงนัวหรือผงชูรสพริกป่นน้ำตาลค่ะ ใบมะขามอ่อน ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูด มะเขือเทศ หอมค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง ข่า ตะไคร้นะคะ ตั้งหม้อเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณหนึ่งหัว
ข่าหนึ่ง
ตะไคร้หนึ่งต้น หอมแดงหนึ่งหัว มะเขือเทศสามลูก ใบมะกรูดห้าใบ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ดค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ โครงเป็ดลงเลยค่ะ หนึ่งกิโลค่ะ ใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยพริกป่นหนึ่งช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟนะคะ ใส่ตัดรส น้ำปลาร้าพัชไลเคียเองค่ะ สี่ช้อนแกง ยอดมะขามอ่อนนะคะ หนึ่งขีดค่ะ ใส่ลงไปเลยสุกแล้วนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ โรย โรยเลยนะคะ สองต้นสามต้นหรือกี่ต้นก็แล้วแต่ตามใจชอบค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต้มเป็ดใบมะขามอ่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มโครงเป็ดยอดมะขามอ่อนค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชิมแล้วร้อน